สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ล่าสุดโลกต้องตกตะลึงเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาเปิดเผยความลับทางทหารระดับสุดยอด กลางเวทีปราศรัย ถึงปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่สหรัฐกระทำต่อเวเนซุเอลา แบบที่ไม่มีใครรู้มาก่อน เขาบรรยายฉากการโจมตีที่มาจาก สิบเจ็ด ทิศทาง และจบลงภายใน หนึ่ง นาทีทำเอานายพลในพื้นที่ต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่น เท่านั้นยังไม่พอ ทรัมป์ยังประกาศแผนการปฏิรูปกองทัพครั้งประวัติศาสตร์ โดยการรื้อฟื้นเรือประจัญบาน หรือ Battleship ขนาดยักษ์ ให้กลับมาโลดแล่นในมหาสมุทรอีกครั้ง พร้อมคำประกาศที่ทำเอาศัตรูหนาวสั่นว่า หมดยุคโลกสวยแล้ว ต่อไปนี้คือยุคแห่งสงคราม เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง คุณผู้ฟังครับที่ผ่านมาเรามักจะได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ากองทัพสหรัฐในยุคหลังๆ เริ่มอ่อนแอลง เพราะมัวแต่ไปโฟกัสเรื่องความถูกต้องทางการเมือง หรือที่เรียกว่า political correctness มากเกินไป จนลืมภารกิจหลักคือการรบ แต่ล่าสุด ทรัมป์ได้ออกมาทุบโต๊ะประกาศกร้าวว่ายุคนั้นมันจบลงแล้วครับ ทรัมป์กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของกองทัพสหรัฐ จากที่เคยเป็นตำรวจโลกผู้แสนสุภาพ ให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่น่าเกรงขามที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาพูดถึงการทุ่มงบประมาณระดับ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างอาวุธใหม่ และการล้างบางระบบเส้นสายในกองทัพ ให้เหลือแค่คำว่าความสามารถหรือ merit เท่านั้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การคุยโว แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดถึงจีน รัสเซีย และอิหร่าน ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดของปฏิบัติการลับในเวเนซุเอลา และหน้าตาของเรือรบใหม่ที่จะทรงพลังกว่าเดิม หนึ่งร้อย เท่า ผมอยากขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน News Vista ในการแกะรอยยุทธศาสตร์โลกมาเสิร์ฟให้ทุกคนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ฮือฮาที่สุดกันก่อน นั่นคือการที่ทรัมป์หลุดปากหรือตั้งใจเปิดเผยก็ไม่ทราบ เกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารในเวเนซุเอลาครับ ในคลิปวิดีโอล่าสุด ทรัมป์ได้เล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งด้วยความภาคภูมิใจ เขาบอกว่าพวกคุณเห็นสิ่งที่เราทำกับอิหร่านด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู กันไปแล้ว แต่สิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน คือสิ่งที่เราเพิ่งทำไปเมื่อเร็วๆนี้ในเวเนซุเอลา ทรัมป์เล่ารายละเอียดที่ฟังดูเหมือนฉากในหนังแอคชั่นเลยครับ เขาอ้างคำพูดของนายพลชาวเวเนซุเอลาคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนายพลคนนี้โชคดีที่หนีออกมาทัน แต่เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ไม่รอดครับ นายพลคนนี้เล่าให้ฟังว่าพวกเราเตรียมพร้อมรับมืออย่างดีที่สุดแล้ว เราเห็นเครื่องบินมา เราเห็นทุกอย่าง แต่และนี่คือจุดที่น่าขนลุกครับ ทรัมป์บอกว่าพวกเขาถูกโจมตีจาก สิบเจ็ด ทิศทางที่แตกต่างกัน hit from seventeen different directions คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ การถูกโจมตีพร้อมกันจาก สิบเจ็ด จุด มันคือการประสานงานระดับเทพเจ้าที่ไม่มีทางป้องกันได้เลย ทรัมป์ย้ำว่านายพลคนนั้นบอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต ทุกอย่างจบลงภายในเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ทุกคนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าป่าไปหมด นี่คือสิ่งที่ทรัมป์เรียกว่า real force หรือพลังอำนาจที่แท้จริงครับ เขาบอกว่าที่ผ่านมาสหรัฐรบแบบเกรงใจ รบแบบกลัวไม่สุภาพ แต่ยุคนี้ไม่มีอีกแล้ว เขาถึงขั้นเปรยออกมาว่า เราเปลี่ยนชื่อกระทรวงกลาโหมให้กลับไปเป็นกระทรวงสงครามดีไหม เพื่อเตือนสติว่าหน้าที่ของทหารคือรบและเอาชนะ ไม่ใช่การป้องกันเฉยๆ และเพื่อที่จะทำให้กองทัพสหรัฐกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งแบบไร้ข้อกังขา ทรัมป์ได้ประกาศรื้อระบบการคัดคนเข้ากองทัพใหม่ทั้งหมดครับ เขาบอกว่าที่ผ่านมามีการรับคนเข้ากองทัพ เพราะอยากดูดี อยากให้มีความหลากหลาย แต่ทรัมป์บอกว่าไม่เอาแล้ว ต่อไปทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับ merit หรือความสามารถล้วนๆ ทรัมป์เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า ถ้าคุณจะเข้ามหาวิทยาลัยคุณต้องเก่ง ถ้าคุณจะเข้ากองทัพคุณต้องมีกล้ามเนื้อ คุณต้องแข็งแกร่งเหมือนคนที่หลุดออกมาจากแคตตาล็อกหนังหรือ Central Casting ทรัมป์บอกว่าทหารต้องมีรูปลักษณ์ที่ดูแล้วศัตรูต้องกลัว ไม่ใช่ใครก็ได้
ตราบใดที่ผมยังเป็นประธานาธิบดี กองทัพของเราจะต้องได้รับการฝึกฝนที่ดีที่สุด มีวินัยสูงสุด และเป็นหน่วยรบชั้นยอดที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นมา ทรัมป์ย้ำว่าผู้นำทั่วโลกที่เขาคุยด้วย รู้ดีว่ากำลังเจอกับอะไร และนั่นทำให้พวกเขาไม่กล้าแหยมกับสหรัฐ ทีนี้มาถึงไฮไลท์เรื่องอาวุธกันบ้างครับ ทรัมป์ประกาศตัวเลขงบประมาณทางการทหารในปีนี้ที่สูงถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ หรือ one trillion dollars ซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ และสิ่งที่เขาเอาเงินไปสร้างไม่ใช่แค่โดรนหรือไซเบอร์นะครับ แต่ทรัมป์กำลังจะปลุกชีพยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลอย่างเรือประจันบานหรือ Battleship ให้กลับมาอีกครั้ง ทรัมป์ย้อนความหลังไปถึงเรือรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่ สอง อย่างเรือ U S S Iowa U S S Alabama หรือ U S S Missouri เขาบอกว่าคุณเคยเห็นเรือพวกนี้ไหม เวลาที่มันแล่นตัดคลื่นยักษ์ มันเหมือนมีดร้อนๆ ตัดลงไปในเนย ทรัมป์ดูจะหลงไหลในความแข็งแกร่งของเหล็กกล้ามากครับ เขาบอกว่าเรือสมัยนี้ใช้แต่อลูมิเนียม ซึ่งมันเบาไป เขาต้องการเหล็กหนา เจ็ด นิ้ว ทรัมป์เล่าว่าเขาถามนายพลว่า เราเอาเรือเก่าพวกนั้นกลับมาใช้ได้ไหมนายพลตอบว่าท่านครับ อย่าเลย สร้างใหม่ดีกว่า ทรัมป์เลยสั่งจัดไปครับ งั้นสร้างใหม่เลย สิบ ลำ Initial Order สิบ และเรือประจันบานรุ่นใหม่ที่ทรัมป์ช่วยออกแบบด้วยตัวเองนี้ เขาบอกว่าลืมเรื่องความล่องหนไปก่อน เพราะพวกเรือล่องหนมันหน้าตาน่าเกลียด ทรัมป์ต้องการเรือที่ดูสง่างามและทรงพลัง แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ทรัมป์เคลมว่าเรือประจันบานรุ่นใหม่ที่กำลังก่อสร้างนี้ จะมีพลังทำลายล้างมากกว่าเรือสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย เท่า คุณผู้ฟังครับ หนึ่งร้อย เท่า นี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมาก ทรัมป์บอกว่าเราต้องการสิ่งนี้เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีใครหน้าไหนกล้ามาลองดีกับเรา Nobody messes with us นอกจากเรือรบและปฏิบัติการลับแล้ว ทรัมป์ยังพูดถึงการดูแลทหารในระดับฐานรากด้วยครับ เขาคุยเรื่องการขึ้นเงินเดือนทหารแบบยกแผง การให้โบนัสพิเศษช่วงคริสต์มาส และการทุ่มเงินอีกนับพันล้านดอลลาร์ เพื่อปรับปรุงบ้านพักทหารในค่ายต่างๆ โดยเฉพาะที่ฟอร์ตแบรกซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญ ทรัมป์ยังแวะแคะนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามและผู้ว่าราชการรัฐคนก่อนด้วยครับ โดยยกเคสอาชญากรรมสะเทือนขวัญที่เด็กสาวชาวยูเครนถูกฆาตกรรมปาดคอ โดยอาชญากรที่ถูกปล่อยตัวออกมา ทรัมป์บอกว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในยุคของผม เราต้องปกป้องประชาชนของเรา และเราต้องปกป้องกองทัพของเรา
เขาย้ำว่าพรรคริพับลิกันคนอื่นๆ อาจจะไม่กล้าทำ แต่สำหรับเขาอเมริกาต้องมาก่อน ทรัมป์ยังโวกระทบชิ่งไปถึงพันธมิตรนาโต้ด้วยครับว่า เมื่อก่อนเราจ่ายให้พวกเขาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเขาเอาเปรียบเรามาตลอด แต่ตอนนี้เหรอ ผมทำให้พวกเขาจ่ายเงินสมทบได้แล้ว จากไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ตอนนี้จ่ายกันเต็ม ห้าเปอร์เซ็นต์มันต่างกันราวกับกลางวันและกลางคืน บทวิเคราะห์จากเรื่องนี้มี สาม ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจครับ ประเด็นแรก ยุทธศาสตร์ความกลัวหรือ strategy of fear ครับ การที่ทรัมป์ออกมาเล่าเรื่องการโจมตีเวเนซุเอลาแบบ สิบเจ็ด ทิศทาง ไม่ใช่แค่การขิงครับ แต่มันคือการส่งสารเตือนไปยังผู้นำเผด็จการทั่วโลกว่า สหรัฐมีศักยภาพในการโจมตีที่คุณจินตนาการไม่ถึง และมันจะจบลงก่อนที่คุณจะทันได้หยิบโทรศัพท์สั่งการ นี่คือการป้องปรามหรือ deterrence ด้วยความหวาดกลัวครับ ประเด็นที่ สอง การกลับมาของอำนาจแข็ง หรือ hard power returns ทรัมป์กำลังบอกว่า ยุคของสงครามไฮบริดหรือสงครามไซเบอร์อาจจะสำคัญ แต่สุดท้ายแล้วเหล็กกล้าและระเบิดคือของจริง การสั่งต่อเรือประจัญบานยักษ์สิบลำ คือการแสดงอำนาจการครองทะเลที่จับต้องได้ เพื่อข่มขวัญจีนที่กำลังขยายกองทัพเรือ ประเด็นที่ สาม สงครามวัฒนธรรมในกองทัพ หรือ culture war in military การประกาศรับคนด้วยระบบ merit และยกเลิกความถูกต้องทางการเมือง คือการรื้อโครงสร้างทางความคิดของกองทัพสหรัฐใหม่ ทรัมป์ต้องการทหารที่ดุและพร้อมรบ ไม่ใช่ทหารที่กังวลเรื่องความอ่อนไหวทางสังคม ซึ่งเรื่องนี้จะส่งผลให้กองทัพสหรัฐ มีท่าทีที่ก้าวร้าวขึ้น หรือ aggressive ในเวทีโลกแน่นอน สรุปนะครับ สิ่งที่ทรัมป์เปิดเผยในวันนี้คือการประกาศว่าพญาอินทรีได้ถอดถุงมือพรมกำมะหยี่ออกแล้ว แล้วสวมสนับมือเหล็กแทน สหรัฐภายใต้การนำของเขาจะไม่ลังเลที่จะใช้กำลังขั้นเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการลับที่มองไม่เห็น หรือการส่งเรือรบยักษ์ที่มองเห็นได้แต่ไกลไปจอดหน้าบ้านศัตรู คำถามสำคัญคือ โลกจะสงบสุขขึ้นเพราะศัตรูเกรงกลัว หรือโลกจะอันตรายขึ้นเพราะการแข่งขันสะสมอาวุธรอบใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นกันแน่ และปฏิบัติการในเวเนซุเอลาที่ทรัมป์พูดถึงนี้ จะมีรายละเอียดอะไรหลุดออกมาอีกหรือไม่ คุณผู้ฟังคิดว่าการที่ทรัมป์เน้นสร้างอาวุธหนักแบบนี้ เป็นทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ หรือว่าเป็นแค่การตำน้ำพริกละลายแม่น้ำครับ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และอยากรู้มุมมองของทุกคนจริง ๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมเคนคนนี้ต้องขออภัย ในโลกที่เต็มไปด้วยหมาป่า การเป็นแกะที่แสนดีไม่ใช่ทางรอด แต่การเป็นสิงโตที่คำรามดังต่างหาก คือความปลอดภัยที่แท้จริง สวัสดีครับ